ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยังไม่ได้ออกหมายครับแต่ว่าก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ก็เตรียมที่จะไปออกหมายวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ อุปกรณ์ของเรามีนะครับผมนะครับตะกร้อนะครับเป็นตะกร้อเล็กนะครับผม ก็เป็นตะกร้อจิ๋วขนาด3เซนนะครับผมนะครับแล้วก็ เบ็ดที่เราใช้กันนะครับผมนะครับเป็นเบ็ดชินุนะครับชินุซองเขียวนะครับผมนะครับใช้ชินุซองเขียวเบอร์2นะครับ แล้วก็มีสาย PE นะครับสาย PE ถัก4นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมา เริ่มกันเลยนะครับ ก็ตะกร้อเนี่ยนะครับผมจะใช้เบ็ดนะครับ ดวงเบ็ด2ดวงผูกนะครับผมนะครับเป็นผูก หัวกับปลายนะครับ สองฝั่งนะครับผมนะครับ เบ็ดชิโนซองเขียวนี้ใช้มานานแล้วนะครับผมว่า เป็นเบ็ดที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ ตรงปลายเบ็ดนะครับ ปลายเบ็ดมันจะบิดนะครับผม หน้าเบ็ดจะบิดมันจะไม่ตรงนะครับจะบิดไปอีกฝั่งนึงนะครับ เวลา วัดปลานะครับจะทำให้วัดปลาติดง่าย ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวเบ็ด มีขนาด ค่อนข้างเล็กนะครับผมแล้วก็ มีน้ำหนักเบานะครับผมเวลาเราเกี่ยวกับเม็ดโฟมนะครับเราไม่ต้องใช้เม็ดโฟมที่ขนาดใหญ่มากนะครับผมนะครับสำหรับการเทสเม็ดโฟมดูนะครับผมนะครับเวลาเราเกี่ยวกับเบ็ดนะครับว่า เม็ดโฟมที่เราใช้นั้นเวลาเราเกี่ยวไปแล้วมันลอยขึ้นมาหรือเปล่านะครับก็ลองเอาไปเทสดูในน้ำนะครับที่บ้านเราก็ได้นะครับผมนะครับ จะได้รู้ว่าเราควรใช้เม็ดโฟมประมาณไหนครับเวลาเราออกหมายนะครับ ส่วนใหญ่เวลาออกหมายเวลาผมใช้ตะกร้อนะครับจะใช้ตะกร้อ ค่อนข้างเล็กนะครับประมาณ3เซน4เซนนะครับไม่ใช้อันใหญ่มากนะเพราะว่า มันจะประหยัดเหยื่อของเราไปด้วยนะครับผมใช้ตะกร้อใหญ่แล้วก็ต้องปั้นอันใหญ่เพื่อให้เหยื่อมัน เต็มตะกร้อนะครับ ต้องดึงให้แน่นนะครับต้องใช้ครีมช่วยในการดึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ผูกรวมเกินไปนะครับเวลาปลาติดนะครับ ถ้าเป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับมันอาจจะหลุดได้นะครับผมต้อง ดึงให้แน่นนะครับผม แต่ตรงปลายเล็กๆที่มันเหลืออยู่ตรงนี้ครับก็ใช้ไฟแช็กนะครับ แนะนำให้ใช้ไฟแช็กฟู่แบบนี้ก็ดีนะครับผมเวลาจุด นะครับ ถ้ามีลมนะครับผมถ้าไฟแช็กธรรมดาถ้ามีลมขึ้นมา เปลวไฟมันอาจจะไปโดนสาย PE ของเราขาดได้นะครับ แล้วก็ต้องมาผูกใหม่ เรียบร้อยนะครับ2อันนะครับผมเดี๋ยวเราจะผูกกับตะกร้อนะครับ ผูกหัวกับท้ายนะครับ2อันนะครับ ความยาวระหว่างตะกร้อกับเบ็ดนะครับผม ประมาณ5เซนนะครับ ก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้แต่ว่าถ้าทำนานๆก็จะใช้เป็นการคาดคะเนเอาครับก็ใช้นิ้วผมใช้นิ้ว2นิ้วนะครับผม ครับถ้าเลยนิ้ว นิ้วชี้มาหน่อยหนึ่งนะครับผมนะครับจะได้ประมาณ5เซนพอดีนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง5เซนเป๊ะๆนะครับก็บวกลบสักนิดหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ5เซนนะครับ อย่างเดิมนะครับปลายที่มันเหลือออกมาก็ใช้ไฟแช็กลนเอานะครับ ได้แล้ว1อันนะครับผม เวลามัดนะครับพยายามดึงให้มันแน่นนะครับผม เพราะว่า ถ้าเรามัดรวมนะครับผม เวลาปลาติดนะครับแต่เป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับ มันจะดึงค่อนข้างแรงนะครับผม อาจจะหลุดได้นะครับ เลย2นิ้วมาหน่อยนะครับผม5เซน นี่ ครับก็ประมาณ5เซนพอดีนะครับผม ส่วนที่เหลือออกมาก็ ไฟละ เรียบร้อยนะครับ งานตะกร้อจิ๋วของเรานะครับเบ็ดชินุซองเขียวเบอร์2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผูกข้างบนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ด้านบนที่ผูกขึ้นมานะครับที่เราจะผูกกับเอ็นนะครับผม ก็ จะใช้ความยาวประมาณ6เซนนะครับประมาณ6เซน 5-6 เซนนะครับประมาณนั้นครับ เรียบร้อยครับผมนะครับ งานตะกร้อจิ๋วเรานะครับ ก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ กล้องมันไม่ค่อย โฟกัสนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเวลาออกหมายนะครับ ก็ใช้ประมาณ ตะกร้อประมาณนี้นะครับ ตะกร้อจิ๋วนะครับ เบ็ดชีนุนะครับ ซื้อตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ ก็ที่ผมซื้อมาเป็นชินุซองเขียวนะครับ1ซองก็มีอยู่14ตัวครับ ราคาก็45 บาท นะครับ ตัวคลิปนะครับผม 30 บาทนะครับ มี14ตัวนะครับ ก็ถ้าใครจะ ลองเข้าไปค้นหาดูในร้าน Shopee หรือ Lazada นะครับ ก็จะได้ราคาที่มัน ถูกลงกว่านี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาสอน วิธีผูก ตะกร้อนะครับผมนะครับผูกเบ็ดผูกตะกร้อนะครับ สำหรับมือใหม่หัดตกปลานะครับ ก็ ลองไปศึกษาดูได้ครับผมศึกษาจาก YouTube ก็ได้นะครับ ผมแรกๆที่ตกปลาผมก็ ไปตกปลากับน้าๆเขานะครับผมแล้วก็เปิดดูเองจาก YouTube บ้างนะครับศึกษาดูนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากน้าๆกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ